มีเรื่องเล่าขานถึงสิ่งมีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์และทรงอนุภาพนั่นคือพญาครุฑพญาครุฑมีกายครึ่งคนครึ่งนกอินทรีมีปีกอันใหญ่โตสง่างามขนสีทองอร่ามและดวงตาที่เปล่งประกายด้วยพลังอำนาจพญาครุฑไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ในตำนานแต่เป็นสัญ,ญลักษณ์ของอำนาจความผักดีและความยุติธรรมพญาครุฑตนนึ่งน้มว่าเวีไนตยถือกำเนิดขึ้นจากไข่ที่มีเศษยิ่ง มีฤทธิ์เนื้อว่าเทวดาและยากทั้งปวงเวรไตมีความพักดีต่อพระนารายณ์พระวิษณุเป็นอย่างมากและได้รับพรให้เป็นพาหนะของพระองค์รวมถึงได้รับเกียรติให้เป็นอิสระไม่ต้องตกอยู่ใต้การปกครองของใครและมีอำนาจเนืออว่าเล่านาคทั้งมวลด้วยความพักดีและพละกำลังอันมหาศาล พญาครุฑเวนไตรจึงทำหน้าที่พิทักษ์ความยุติธรรมปราบปรามเหล่าอาธรรมและเป็นผู้คอยดูแลความสงบสุขของโลกมนุษย์เสมอมาในยุคหนึ่งโลกมนุษย์ถูกคุกคามโดยเหล่าอสูรไรและผู้มีอำนาจที่ใช้พลังไปในทางที่ผิดทำให้ผู้คนเดือดร้อนและไม่มีความสงบสุขความเดือดร้อนนี้ได้ส่งไปถึงยังสวงสวรรค์พญาครุฑเวนไตรเมื่อทราบถึงความทุกข์ยากของมนุษย์ก็ไม่รีรอที่จะลงมาช่วยเหลือ ท่านห่อเหินลงมาจากฟากฟ,ฟ้าด้วยปีกอันทรงพลังทำให้เกิดลมพายุพัดกระหน่ำและปรากฏกายต่อหน้าเหล่าอาสูรย่างองอาจสง่าง,งามอาสูรทั้งหลายต่างตกใจและหวาดกลัวในพละงกำลังอันมหาศาลของพญาครุฑเวนตยท่านใช้พละงกำลังและสติปัญญาเข้าปราบปรามอาสูรร้ายเหล่านั้นอย่างไม่ลดละด้วยความยุติธรรมและความเด็ดเดี่ยวพญาครุฑเวนตไม่เคยลังเลที่จะกำจัดสิ่งชั่วร้ายเพื่อนำความสงบสุขกลับคืนมาสู่โลก ด้วยฤทธิ์เดชของพญาครุฑเวนไทตเล่าอสูรและผู้ร้ายก็พ่ายแพ้ไปในที่สุดความสงบสุขกลับคืนมาสู่หมู่บ้านชาวบ้านต่างพากันแซ่สองสันเสริญและก้มกราบขอบคุณองค์พญาครุฑที่ได้มาช่วยขจัดภัพยพญาครุฑเวนไทตไม่เคยต้องการสิ่งตอบแทนท่านเพียงแต่ต้องการเห็นโลกมนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสันติและเป็นสุขก่อนที่ท่านจะบินกลับสู้สวงสวรรค์ท่านได้มอบพรและคำมั่นสัญญาว่า ตราบใดที่มนุษย์ยังคงรักษาความดีงามและยึดมั่นในคุณ,ณธรรมท่านก็จะคอยดูแลและปกป้องจากภัยอันตรายทั้งปวงตั้งแต่นั้นมาพยากคุธก็กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความพักดีอำนาจและการปีติธรรมที่ยิ่งใหญ่ภาพของพยากคุตจึงถูกนำมาประดับตามสถานที่สำคัญและเป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนยึดมั่นในความดีงามและความยุติธรรมเสมอมา ตั้งแต่นั้นมาพยาครุฑเวนไตก็ยังคงทำน้าที่เป็นพาหนะแห่งองค์พระนารายและเป็นผู้พิทักษ์แห่งธรรมะท่านคอยเฝ้าดูโลกมนุษย์อยู่เสมอตราบใดที่ความชั่วร้ายยังคงมีอยู่พยาครุฑก็จะยังคงเป็นสัญลักษ์แห่งอำนาจที่พร้อมจะเข้าปราบปรามความอธรรมและเป็นเครื่องเตือนใจว่าความภักดีที่แท้จริงต่อคุณธรรมและความถูกต้องนั้นจะนำมาซึ่งสันติสุขและ